เอาละครับ สวัสดีครับผู้เล่น Rider World ทุกคนนะครับ ก็จริงๆวันนี้เนี่ยที่ หน้าปกเนาะก็เป็นริวคิอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยที่ทำคลิปนี้นะครับ ก็คือมันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีอัปเดตตัวละครใหม่ ไม่ได้อัปเดตเกียร์ ไม่ได้อัปเดตคอนเทนต์ใหม่นะ แต่ว่าที่จะมาทำในวันนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของ ผมจะรีวิวตัวละครนี้นะครับ หลายๆคนก็จะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมเราถึงมารีวิวตัวละครนี้ทั้งๆที่มันมีมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวละครนี้ครับ ถ้าเรามองย้อนกลับไปในช่วงประมาณสัก เดือน 2 เดือนก่อนก่อนที่ผมจะลงคลิปนี้นะ ก็คือมันได้รับการ rework ครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ Ryuki Survive เป็นตัวละครที่ใช้คำว่ากากติดดินนะครับ กากติดดินเลยนะครับ ก็คือไม่เก่งสักด้านเลยนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ย มันก็ได้ถูก rework เพิ่มเข้ามานะครับ ก็ทำให้มันเป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้ครับ แล้วก็เล่นได้ดีมากๆนะครับผมทีเนี้ยก่อนที่เราจะไปเริ่มคุยกันนะครับ ว่าทำไมตัวละครนี้ถึงเป็นตัวละครที่ผมถึงหยิบมาพูดถึงในช่วงนี้นะครับ เลยคืออย่างแรกครับ หลังจากที่มัน rework นะครับ มันเป็นตัวละครที่เราสามารถนำเอามาใช้ได้ค่อนข้างที่จะดี ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการแท้งนะครับผมการแท้งก็คือเลือดมันเยอะมันรับ damage ได้ดีครับ อีกจุดหนึ่งเลยคือจะเป็นในเรื่องของ damage ที่ค่อนข้างที่จะสมดุลนะครับ ก็คือ damage ถือว่าแรงใช้ได้เลยครับ แล้วก็ damage ค่อนข้างที่จะเสถียรนะครับผม ข้อที่3ครับเป็นตัวละครที่ทำได้ง่ายๆนะครับผม โดยที่ผู้เล่นทุกคนเนี่ยเวลาเราเริ่มเกมมาใช่ไหมครับ มันจะมีDecade กับตัวของ Ryuki อยู่แล้วเนี่ย ซึ่งเราสามารถเป็นตัวละครเราสามารถทำตัวละครเนี่ยหลังจากที่เราทำ Decade ได้เลยเนาะ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ทำง่ายจริงๆนะครับผมร่าง Ryuki Survive ทำง่ายจริงๆนะครับผม แล้วก็เกียร์ค่อนข้างที่จะหาง่ายนะครับผม มันเป็นมิตรกับผู้เล่นสายฟรีได้ อย่างมากเลยนะครับ แล้วก็ damage เสถียรแล้วก็ damage ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมนะฮะ ซึ่งตัวละครเนี่ยได้ผมจัดนะครับ ความรู้สึกผมเนี่ยผมจะให้เป็นตัวละครที่ เราสามารถใช้ได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมกลางเกมจนไปถึง end game ช่วงแรกๆได้เลยนะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ สามารถใช้แบกคอนเทนต์ต่างๆได้ดีครับ เป็นตัวละครสาย melee ที่ถ้าเราไม่รู้ว่าจะเอาไปหยิบเล่นอะไรในกรณีที่คุณอาจจะทำ DN มาใช่ไหมเพราะว่า DN มันก็แรงมากๆครับใช้แบกคอนเทนต์ได้แต่ว่าด้วยความที่ว่าเอาเป็นตัวละครที่กะหรี่นะครับคนใช้กันเยอะผมพูดตามตัวคนไปใช้กันเยอะเผื่อบางทีที่เรารู้สึกว่า เราไม่อยาก dupe เราก็อาจจะใช้เป็นตัวละครนี้แทนได้นะครับผมเนาะทีนี้ครับมาดูกันว่า หลังจากที่ผมพูดไปเนี่ยตัวละครนี้มันค่อนข้างที่จะเป็นมิตรนะครับผมมันค่อนข้างที่จะ friendly กับผู้เล่นเก่าผู้เล่นทั้งผู้เล่นเก่าทั้งผู้เล่นใหม่เลยนะครับอย่างแรกมาดูกันว่าตัวละครนี้มันดียังไงกับผู้เล่นใหม่นะครับอย่างแรกเลยคือเรื่องจากนอกจากที่มันทำง่ายแล้วครับเกียร์มันหาง่ายมากเช่นเดียวกันเพราะว่าตัวละครนี้มันสามารถเก่งได้ด้วยตัวของเกียร์ของตัวมันเอง แล้วก็สามารถใช้เกียร์ฟรีนะครับผมได้โดยที่ปั๊บมันค่อนข้างที่จะดีนะครับทีนี้มาดูอย่างแรกเลยคือเข็มขัดนี้ครับ Dragon Survive Spell นะครับผมมันก็ทำง่ายครับทำง่ายคือจริงๆแล้ววิธีการหาเข็มขัดเนี้ยมันหาได้ค่อนข้างที่จะง่ายครับอย่างแรกเลยคือเราสามารถ craft ครับได้จากอันนี้เลยนะครับ เราสามารถ craft ได้นะครับจาก NPC ครับของในโลก Mirror World ครับเลื่อนลงมาตรงนี้เนาะส่วนไอเทมหาเนี่ยผมอาจจะไม่ได้โฟกัสมากนัก เพราะว่ามันจะหาไม่ได้ยากมากขนาดนั้นครับ ตัวอย่างเช่น Fire Empower Card เนาะการ์ดปีกไฟการ์ดปีกอะไรประมาณเนี้ยก็เราสามารถหาได้จากดันโอดินเราสามารถ tag ได้แต่ผมไม่ค่อยแนะนำให้ tag หรือว่าเราจะลง boss rush ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าส่วนใครบางคนเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะโชคดีครับเวลาที่เราลง boss rush BR เนี่ยเราสามารถ drop gear เนี่ยทั้งชิ้นมาได้เลยนะครับตรงนี้ถ้าใครโชคดีก็ได้เลยเพราะว่าผมเองก็เป็นคนที่ drop ได้มาแล้วก็ค่อนข้างที่จะโชคดีนะครับโดยที่ stat มันบอกว่า มันจะบวก 20% all stat นะครับผมแล้วก็ passive บอกว่ามีโอกาส 50%เนี่ยที่ท่า C มันจะทำเป็น damage dot นะครับผมเหมือนกับว่ามันจะทำ damage over time เพิ่มจาก damage เดิมก็ถามว่าแรงขึ้นมากไหมผมมองว่ามันแรงขึ้นเกือบเท่าตัวเลยนะก็ถือว่าดีเหมือนกันครับ แล้วก็ passive ค่อนข้างที่จะดีครับส่วนเกียร์ส่วนหัวเนี่ยเป็น TTV นะครับผม Temporal Time Vent ถามว่าทำไมอันนี้เราผมถึงแนะนำไม่ใช้เลยก็คือ อย่างแรกคือเวลาที่เราใช้กับตัวละคร Mirror Rider หรือว่าพวกของ Ryuki เนี่ยมันจะบวก all stat ไป 10%ครับเท่ากับว่า มันค่อนข้างที่จะดีมากกว่าตัวอื่นตรงที่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นที่กลับมาเล่นใหม่นะครับผมเนาะผู้เล่นที่เริ่มเล่นใหม่เนี่ย ผมมองว่าหลายๆคนอาจจะสามารถหา Temporal Time Vent ได้จาก quest ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวละครอื่นที่ไม่ใช่ Mirror Rider เนี่ยเราจะได้โบนัสจากเกียร์แค่ 5%ครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราเล่นเป็น Ryuki ครับเราจะได้เป็น 10%แทนแล้วก็บวกกับเกียร์ตรงนี้ครับผมหาง่ายนะครับผมได้มี 10%นั่นหมายความว่าเราค่อนข้างที่จะเกียร์ที่เราหาได้ครับเป็นมือใหม่มันค่อนข้างที่จะคุ้มค่ากับตัวละครตัวนี้ระดับหนึ่งเลยครับนอกจากนี้ครับ โทเทมก็เป็นโทเทมที่สามารถ craft ได้นะครับก็คือ Sigil of Perfection นะครับผมก็ทำช่วยในเรื่องของ damage ได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมส่วนฉายาเนี่ยผมว่าใส่อะไรก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นสำหรับ สายที่เพิ่งคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นครับก็เป็นฉายาของฮิบิกิก็ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมอ่ะทีนี้นะครับผมคำถามแล้วก็คือแล้ว สำหรับผู้เล่นที่มีเกียร์ อีเวนต์อย่างเงี้ยครับเราจะเอาอะไรมาทดแทนของเกียร์ที่ผู้เล่นใหม่ใช้ได้บ้างนะครับผมหลังจากที่ผมลองครับผมพูดตามตรงเลยคือเกียร์ของอันเนี้ยผมไม่ได้ตีบวกเลยนะผมตีบวก น่าจะ Temporal Time บวกไว้แค่2ครับไม่ได้ไอ้นี่เลยคือโดยรวมแล้วในช่วงประมาณ DPS ประมาณ1นาทีเนี่ยมันจะ DPS อยู่ที่ประมาณ 700,000 700,000ถึง 750,000ถ้าที่ผมลองเล่นนะในช่วง1นาทีครับประมาณ 700,000 กว่าๆซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคครับถ้าหากว่าเราตีบวกเกียร์ไปบวก5บวก10ผมว่ามันขึ้น 800,000 900,000 ได้ค่อนข้างที่จะสบายครับแต่ว่าต่อมาเนี่ยนะครับผมสำหรับผู้เล่นที่มีเกียร์อีเวนต์อยู่แล้วคำถามก็คือแล้วเราจะใส่เป็นเกียร์อะไรได้ดีบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยคือ นอกจากเกียร์ส่วนตัวแล้วครับนอกจาก Dragon Survive Belt เนี่ยเราสามารถใส่เป็นไอเทมอย่าง เข็มขัด Raya Survive ได้ครับก็คือ Raya Survive Belt นะครับSurvive เหมือนกันเลยเพราะว่า ไลอา Survive Belt ครับจะบวก HP 1,500 แล้วก็บวก skill damage ไปเลย 25% ก็คือโดยรวมแล้วนะครับไอ้ตรง skill damage 25%กับไอ้ตัวของ All Stat 20%เนี่ยจริงๆมันบวกพอๆกันครับมันคือเหมือนกับมันบวก damage ไป 20%กับ 25% ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเป็นเข็มขัดของตัวมันเองครับมันจะเหมือนกับขาดไปแค่ 5% เหมือน damage จะไม่สู้ไลอา Survive ไปแค่ 5%แล้วก็แต่ว่าข้อจุดหนึ่งที่มันเอามาทดแทนกันได้เลยคือท่า C จะมี damage เพิ่มขึ้นอีกประมาณเกือบเท่าตัวครับดังนั้นเนี่ยผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ว่าคุณจะเป็นที่ต้องมีไลอา Survive Belt ไหมเพราะว่าส่วนตัวผมมองว่าเราสามารถใช้เป็นอันนี้ได้เลย นะครับสามารถใช้อันนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ผมแนะนำว่าเราก็ถ้าเราอยากเล่น main ตัวนี้ก็ตีบวกได้เลยครับตัวนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะว่ายิ่งตีบวก damage ก็จะยิ่งแรงมากขึ้นนะครับผมส่วนเกียร์ส่วนหัวนะครับถ้าเป็นผู้เล่นที่เล่นมาสักพักนึงแล้วเนี่ยจริงๆเราจะใช้เป็นเกียร์อะไรก็ได้ครับที่มันบวก damage โดยรวมนะครับผมเนาะตัวอย่างเช่นบางคนอาจจะใส่เป็นหัวไก่ครับที่บวก all stat 10%แต่ว่าผมไม่ค่อย จริงๆมันก็ไม่ได้มีผลมากขนาดนั้นเพราะว่า all stat 10%เท่าเทียบกับ temporal time vent เนี่ยมันเท่ากันครับมัน 10%เท่ากันอันนี้จะเป็น all stat 10 อันนั้นจะเป็น all stat 10 เหมือนกันก็คือมันเท่ากันครับแต่ว่าตัวของไก่งวงเนี่ยมันจะมี passive ใช่ไหมมันจะมี passive ที่บอกว่าอาจจะมีการสุ่มค่าก็คือกระโดดสูง damage มี damage มาช่วยเล็กน้อยอันนี้ก็เป็นข้อที่ดีหน่อยแต่ว่าสำหรับผมที่ผมใช้เนี่ยผมมักจะใช้เป็นหมวกแม่มดที่มาบวก all skill damage ไปอีกประมาณ 15% ครับประมาณนี้ก็คือบวกเพิ่มเข้ามา 15% บางคนอาจจะใส่เป็นตัวอย่างเกียร์ของเฟดคริสตัลก็ได้นะครับผมเพิ่มมา 10%แต่ผมมองว่าถ้าเราใช้เป็นอันเนี้ยก็ใส่เป็น Temporal Time Vent ก็ได้เพราะว่า Temporal Time Vent มันก็บวก 10%อยู่แล้วครับโดยรวมแล้วมันจะไม่ค่อยเท่าไหร่ Heroine Blessing ก็ผมมองว่ามันก็ไม่ได้คุ้มมากขนาดนั้นอยากใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ครับมันอยู่ที่ว่าผมมองว่าเกียร์ส่วนหัวของตัวของริวคิเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมี choice หลากหลายในการเลือกใช้นะฮะคือส่วนตัวผมอ่ะผมจะใส่เป็นตัวอย่างWitch Hat เพราะว่ามันบวก 15%ครับแต่ว่าถ้าสำหรับคนที่ไม่มีจริงๆว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่าคนมือเก่าที่ไม่ได้มาทันอีเวนต์ใส่เป็น Temporal Time Vent ไม่มีปัญหาเพราะว่า 10% ก็ถือว่าเยอะอยู่ดีนะครับผมนี่ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับผมอ่ะโดยรวมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมส่วนฉายาเนี่ยก็จริงๆฉายาจะเป็นอะไรก็ได้ครับที่เรามีเลยที่บวกค่า DEX นะครับผมเยอะๆนะครับผมอาจจะมีหรือว่าจะเป็นฉายาที่มี passive ในการทำ damage แรงเพิ่มมากขึ้นอะไรประมาณนี้ก็ยังไงก็ได้ครับแต่ว่าโดยรวมนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ทีมาดูนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่เนาะนะครับผมทีนี้ผมจะลอง damage ให้ดู นิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่า แต่ละท่าเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะฮะ โอเคนะครับ คือโดยปกติแล้วครับผมอาจจะไม่ได้ลง detail นะครับว่า skill แต่ละอันเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับผมแล้วอาจจะเป็นนิดนึงครับตัวอย่างเช่นถ้า E จะเป็นอย่างนี้ครับก็เรียกมังกรมาทุบหางนะครับผม อ่ะถ้า R ครับจะเป็นท่าเรียกมังกรมาชนวนนะครับ damage ก็เยอะอยู่นะครับผมอันนี้ผมใช้เกียร์ธรรมดานะไม่ได้ตีบวกเลยนะครับซึ่งท่า R เนี่ยครับผมว่าจะเป็นท่าที่เราใช้ทำ damage หลักเลยนะครับผมประมาณ 40,000 นะครับผมถ้าตีบวกขึ้นไปอีกก็ประมาณ 5-6 หมื่นสบายนะครับผม ผมว่าท่า R เนี่ยจะเป็นท่าที่เราทำ damage หลักเลยเพราะแรงมาก ต่อมาท่า C นะครับท่า C ฮึบ ท่า C เนี่ยครับจะเป็นท่าที่ผมไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่ เพราะว่ามันใช้ให้โดนยากมากเลยนะครับเราจะสังเกตได้ว่า มันจะเรียกมังกรมาพ่นไฟครับ แต่ว่าส่วนใหญ่บางทีมันจะไม่โดนนะครับ ผมเลยนะว่าแนะนำว่าเราจะไม่ค่อยใช้กันนะครับผม ต่อมาท่าสุดท้ายครับท่า ulti เราจะขี่มังกรนะครับ แล้วก็พ่นไฟโชว์นิดนึงนะครับ อาจจะต้องมี ขยับบ้างเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็ หมุนหมุนระเบิดนะครับ damage อยู่ที่ 77,000ก็ถือว่าแรงนะครับ ดังนั้นเนี่ยท่าที่เราจะใช้ในการรีด damage จริงๆของตัวละครนี้ครับสำหรับผมนะผมมองว่าจะเป็นท่า E ครับ ท่า R แล้วก็ท่า ulti ครับ เราจะวน 3 ท่านี้เป็นหลักครับสำหรับผมนะ บางคนอาจจะใช้ท่า C ด้วย แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเห็นผลมากขนาดนั้น เพราะว่าหนึ่งคือ damage ไม่ได้เยอะจนถึงว่ารู้สึกมันว้าวเหมือนท่า R แล้วก็บางทีใช้ไปมันก็ไม่โดนเช่นเดียวกันครับ ก็เรื่องเป็นเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะแปลกนิดนึงนะครับ โดยรวมจะประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นเกมที่ผมไม่ได้ตีบวกเลยนะครับ ถ้า R ก็ประมาณ 40,000 ถ้า V เนี่ยก็ประมาณเท่าไหร่ 70,000นะครับ ก็ เท่าที่ผมเคยลองเล่นเนี่ย เกียร์ผมไม่ได้ตีบวกเลยอาจจะมี Temporal Time ที่ตีบวกไปประมาณ 2 ครับ ก็ 1 นาทีเนี่ย ตอนที่ผมแปลงร่าง DPS จะอยู่ที่ประมาณ 700,000 ถึงประมาณ 800,000 แล้วแต่ครับ แล้วแต่บางทีเนาะอาจจะมีเล่นพลาดเล่นอะไรอย่างงี้ไปบ้างก็ 700,000 750,000มัน scope อยู่ประมาณนี้ครับ 600,000 ไปปลาย 700,000 ต้นๆ อะไรประมาณนี้ครับ โดยรวมก็ถือว่าผมมองว่าโอเคนะฮะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าอันนี้คือผมไม่ได้ตีบวกเกียร์เลยนะครับ มันเลยอาจจะแบบไม่ได้สูงเท่าคนอื่น แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราตีบวกอ่ะ Temporal Time ไปสัก 5 เข็มขัด อันนี้อีกสัก 5 ผมมองว่า DPS มาถึง 8 0 0 0 0 9 0 0 0 0 ค่อนข้างที่จะสบาย ยิ่งถ้าสมมติว่าเราตีบวก 10 ไปเนี่ย ผมว่าเราเอาไปใช้ได้ยาวๆเลย DPS ถ้าเราจ่ายดีๆครับ ผมมองว่าอาจจะถึง 900,000 ถึง 1 ล้านเลยนะครับ ตรงนี้ผมว่าไม่ได้มีปัญหา แต่ว่าผมไม่ได้ตีบวกเกียร์เลยนะครับ ก็เลยอาจจะแบบ damage อาจจะออกมาดูไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ทีนี้ก็ผมจะลองใช้เป็นเกียร์ที่ผมใช้ตีบวกบ่อยๆนะครับ ซึ่ง โดยรวมแล้วเนี่ยอย่างผมใช้เป็นไลอาร์เซวาเบลที่ damage จะแรงกว่าเข็มขัดของมันเอง 5%นะครับ อันนี้ผมตีบวก 10 ครับ แล้วก็ผมจะใส่เป็น Witch Hat ที่ stat จะดีกว่า Temporal Time แค่ 5%นะครับผมก็อ่ะ จะเพิ่มขึ้นมาเหมือนกับถ้าโดยรวมแล้ว damage จะแรงเพิ่มขึ้นมาประมาณ 10%แล้วก็ มันจะแรงเพิ่มขึ้นตามค่าที่ตีผมตีบวกไปด้วยนะครับก็โดยรวมก็จะประมาณนี้ก็ยังไงก็ถ้าสมมติว่า ทุกคนนะครับผมแบบลองตีบวกเนี่ยเข็มขัดธรรมดาใช่ป่ะแล้วก็ Temporal Time ไว้สัก10ถ้าสมมติว่ามันเท่ากันเนี่ย damage เท่ากับว่ามันจะหายไปประมาณ 10%เพราะเป็นค่าความต่างระหว่างเข็มขัดนะครับผมของเกียร์เนาะทีนี้มาดูกันว่า damage DPS โดยรวมเวลาที่เราใส่เกียร์ครบตีบวกครบมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ อ่ะ1 นาทีพอดีนะครับก็ตีไปก่อนนะครับปึ๊บ โอเคนะฮะ โอเคนะฮะอาจจะมีงงๆนิดนึงนะครับแอนิเมชันแปลกๆโอเคนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอาจจะต้องมีหมุนนิดนึงนะครับ โอเคนะครับไซโคนนะฮะ ผมจะสังเกตได้ว่า DPS มันค่อนข้างที่จะดีนะครับ ขึ้นมาจะ 400,000 ละนะครับ ซึ่งนี่คือผมบวก10นะผมมองว่าถ้าเราใช้เข็มขัดของตัวมันเองครับแล้วก็เอาไปตีบวก10เนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้แย่เลยนะ damage อาจจะ drop กันประมาณ 10%ครับ แต่ว่าน่าจะไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น โอเคนะครับอ่ะ 700,000 ละนะครับ โอเคนะฮะครับ โอเค damage ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 1,400,000 โอ้โห เลยผมว่ามันน่าจะประมาณ 1,400,000 ประมาณ1,400,000 1,400,000 1,500,000นะครับคือผมไม่ได้เล่นตัวนี้เป็นหลักเนาะก็คือเรื่องของ rotation skill เนี่ยอาจจะไม่ได้แม่นมากนะครับเรื่องของจังหวะการจ่าย damage นะครับผมแต่ว่าโดยรวมเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ1,400,000ผมตีไป1,400,000 1,500,000ประมาณนี้ครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าผมเป็นคนจ่าย damage ไม่ค่อยเก่งผมไม่ได้เล่นตัวนี้ก็ประมาณ1,400,000ครับแล้วก็ถ้าเราใช้ฉายาที่เป็นฉายาอีเวนต์เนี่ยผมว่า1,500,000 1,600,000ได้อยู่นะครับถ้าเราใส่เป็นแบบว่า เป็น Grand Time นะครับเป็น Grand Time เป็น Space Voyage อย่างเงี้ยผมว่า1,500,000 1,600,000สบายสบายมากเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นผู้เล่นมือใหม่อันนะครับผมประมาณนี้อาจจะเป็นฉายาที่พอหาได้ครับ ฉายาอย่างฮิบิกิอย่างเงี้ยนะครับผมฉายาฮิบิกิแล้วก็เป็นเกียร์อย่าง Temporal Time Went นะครับผมซึ่ง ถ้าผมตามที่ผมคำนวณเนาะก็คือ ถ้าเราตีบวกเท่ากันแล้วก็เราใส่เซตนี้นะครับ damage มันจะห่างจากเซตอีเวนต์ประมาณ 10% นะครับผมอาจจะบวกลบเล็กน้อยแต่ว่า ถ้าหายไป 10%ก็ damage ผมว่าแตะล้านถ้าเราตีบวก 10อะเท่ากันนะครับผมว่า damage น่าจะแตะล้านได้อยู่เพราะว่าด้วยความที่ว่าผมใส่เป็นไลอาเข็มขัดไลอาเซวายใส่หัว Witch Hat ที่โดยรวมแล้วมันมีผลต่าง 10% เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็ damage อยู่ที่ล้าน4ล้าน5เนี่ยถ้าสมมติว่าเราใส่เป็นธรรมดา 10%ก็น่าจะประมาณล้าน2ได้อยู่นะครับผมโดยรวมเนาะโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะผมว่าโอเคเลยนะครับผมสำหรับตัวละครอย่างRyuki Survive นะครับผมที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับผมข้อดีดีมากเลยเพราะว่า โอ้โหข้อดีดีมากเลยก็คือมันค่อนข้างจะเป็น ใช้คำว่าอะไรดีเป็นมิตรกับมือใหม่นะครับผมหาเกียร์ง่ายนะหาเกียร์ง่ายมากครับเนาะโอเคโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับมีใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมใครอยากให้รีวิวตัวอะไรที่รู้สึกว่าตัวนี้เก่งเหมือนกันนะพี่แต่ว่าไม่ค่อยมีใครเล่นเลยจริงไหมไม่รู้นะครับคอมเมนต์เอาไว้นะครับผมถ้าว่างก็จะมานั่งอ่านมานั่งทำให้นะครับก็ยังไงวันนี้ก็เจอกันนะจ๊ะสวัสดีจ้า